รับสู่ช่อง จอยStory ค่ะ วันนี้ จอยStory นะคะ เป็นรีวิวที่ 2 แล้วนะคะ รีวิวที่ 2 ก็ยังเป็นรีวิวเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมอยู่นะคะ อยากให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe ด้านล่างนะคะ แล้วกดกระดิ่งติดตามจอยนิดนึงนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ เดี๋ยวจอยจะพูดถึงกระเป๋าเลยแล้วกันนะ กระเป๋าใบนี้นะคะ ชื่อรุ่นว่า phillip lim 3.1 นะคะ เป็นรุ่นมินินะคะ จริงๆแล้ว phillip lim เองเนี่ยเขามีทั้งไซส์นาโนซึ่งเล็กกว่านี้นะ แล้วก็มินิก็คือไซส์นี้นะคะ แล้วก็ใหญ่กว่านี้ก็คือ medium นะคะ ส่วนสีเนี่ยเขามีหลากหลายสีมากเลย แล้วแต่คนชอบ แต่ด้วยความที่เราเนี่ยชอบสีสันแบบแฟชั่นนิดนึง ก็เลยลองเลือกเป็นสีแดงบ้างนะคะ สีที่นิยมแล้วก็ขายดีนะคะ จะเป็นสีดำ สีน้ำเงิน สีครีม แล้วก็สีแดง แล้วก็มีสีเขียวด้วยนะคะ ส่วนยังไงเนี่ยจะขึ้นราคาฝั่งซ้ายมือให้ดูก่อนนะคะ นี่คือราคาในช็อปนะคะ ก็จะถ้าช็อปไทยเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 20,000 ปลายๆแต่ถ้าช็อปนอกน่าจะอยู่ประมาณ 20,000 ถ้ามือสองเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพด้วย อาจจะอยู่ที่ประมาณหมื่นต้นๆนะคะอะไหล่ที่บอกก็คือมีทั้งอะไหล่ทองแล้วก็อะไหล่เงิน แต่ที่เลือกมาเป็นอะไหล่ทองนะคะ ตัดกับสีแดงค่อนข้างสวยเลย เดี๋ยวมาบอกขนาดก่อนนะ ขนาดตัวนี้เนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 9 นิ้วนะคะ ซึ่งใส่ของได้เยอะมาก แล้วก็สูงอยู่ที่แค่ 7 นิ้วเองค่ะ ส่วนความลึกอยู่ที่ 3 นิ้วนะคะ ที่ฐานสาย crossbody สามารถปรับสั้นยาวได้นะคะ ตัวนี้เป็นหนังวัวด้วยนะคะทำลายเอกลักษณ์ของเขาเนาะ มันก็เลยเป็นลายที่แบบดูเป็นรอยขีดข่วนยาก ถ้าถามจอยเนี่ย ข้อดีคือน้ำหนักไม่ได้หนักมากนะคะ และการกันรอยขีดข่วนเนี่ยถือว่าทนมากนะคะ แต่ว่าข้อเสียเขาก็อาจจะมีเรื่องของอะไหล่ fade นอกจากข้อเสียแล้วจะว่าข้อดีเยอะกว่าข้อดีเพิ่มอาจจะมีนี่ขยายได้ด้วย ดึงออกมาปุ๊บเนี่ยเห็นไหมคะ สามารถขยายกระเป๋ากลางเปีกออกมาใส่ของได้เพิ่มจุกว่าเดิมอีก อันนี้ก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะคะ ส่วนหูตรงนี้ที่เขาให้มาก็คือช่วยในเรื่องของบางทีถ้าเราแกะออกไปหูมันจะตกเนาะ มันก็จะสะพายและรำคาญ เราก็ใช้ตัวหนีบอย่างเงี้ยทำให้มันอยู่ทรงอยู่ตลอดเวลาตอนสะพายนะคะ เดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆกันก่อนเนาะด้านหน้านะ ดูด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีตัวเหมือนกันกระแทกไว้ให้ด้วยนะคะ นี่แล้วก็ส่วนการเปิดนะคะก็คือกดปุ๊บ มันก็จะเหมือนตัวล็อกนะคะ เปิดขึ้นออกมานะคะ ตอนเปิดออกมาเนี่ยก็จะมีเห็นไหมมีเหมือนช่องใส่ซิปตรงนี้หนึ่งช่องแล้วก็ช่องเสียบปากกาก็มีแบรนด์สแตมป์ชัดเจนว่า phillip lim นะคะ แบรนด์สัญชาติสหรัฐอเมริกาที่วัยรุ่นอเมริกาชอบมาก แล้วก็นี่ค่ะจะมีสแตมป์บอกว่าซื้อปีไหนนะคะ จอยซื้อปี 2013 นี่ข้างในก็จะเป็นผ้าเงาเงาค่ะ สวยมาก เราลองดูว่าเราใส่อะไรกันได้บ้างนะคะ กระเป๋าสตางค์ใบยาว กระเป๋าสตางค์ใบสั้นมาด้วย iPhone 10 แจรถ แอลกอฮอล์ค่ะ หูฟัง iPhone ลิปสติกอีกแท่ง นะไม่ขยาย ก็ปิดได้จริงๆด้วย เห็นเปล่า ถึงบอกว่าจริงๆแล้วมันใส่ได้เยอะมาก ถ้าถามจอยนะ มันเป็นกระเป๋า everyday look ได้เลยจริงๆค่ะ เพราะว่าสีมันเนี่ย คือมันเข้ากับทุกลุคเลยแต่งตัวเท่ๆก็ได้ หรือจะใส่เดรสหวานๆก็ได้นี่เดี๋ยวสะพายให้ดูถ้าใส่เดรสหวานๆก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะสะพายแล้วก็ ไม่ได้ใหญ่เทอะทะนะไซส์9นิ้วนี่กำลังดีเลยนะคะ บางทีถ้าแบบไม่สะพายก็ถือได้ เพราะช่วงนี้กระเป๋าสไตล์ถือๆก็กำลังฮิตเหมือนกันเนาะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ รอชมว่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะคะ จอยStory นอกจากกระเป๋าแบรนด์เนมแล้ว อนาคตเราจะทำไลฟ์สไตล์ต่างๆนะคะ รวมถึงแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจด้วยนะคะ อยากให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe ด้านล่างนะคะ แล้วกดกระดิ่งติดตามจอยนิดนึงนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ